สว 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 จงอย่ารีรอไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 4 มีนาขอเชิญพี่ป้าน้าอาจงรวมพลัง เลือกคนดีที่หวัง เข้าคูหากาได้เบอร์เดียว วันเสาร์ที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2543 ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น เชิญเลือกสมาชิกวุฒิสภา เข้าคูหากาเบอร์เดียวค่ะ สว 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 จงอย่ารีรอไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 4 มีนาขอเชิญพี่ป้าน้าอาจงรวมพลัง ไปทุกคนนะคะ เลือกคนดีที่หวัง เข้าคูหากาได้เบอร์เดียว วันเสาร์ที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2543 ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น เชิญเลือกสมาชิกวุฒิสภา เข้าคูหากาได้เบอร์เดียวค่ะ เบอร์เดียวนะคะ